ครับในเรื่องโรคเกาต์และโรคปวดข้อต่างๆนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยครับมาจากการอักเสบนะครับของบริเวณข้อนั้น ผมยกตัวอย่างโรคเกาต์แล้วกันนะครับ การเป็นเกาต์เนี่ยเกิดจากที่ร่างกายเรารับกรดยูริกมากเกินไป มาจากไหนครับมาจากอาหาร อาหารที่เราต้องระวังนะครับในการทานก็คือ หนึ่ง พวกยอดผักการทานยอดผักเนี่ยครับก็ทำให้กรดยูริกเนี่ยสูงขึ้นได้นะครับสัตว์ปีกนะครับเน้นว่าเป็นบริเวณที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆนะครับเช่นปีกของเขานะครับหรือลำไส้ถ้าจะทานพวกสัตว์ปีกจริงๆนะครับแนะนำว่าให้ทานเนื้ออกนะครับซึ่งทางการแพทย์เนี่ยถือว่าเป็นเนื้อตายอย่างนี้ยังทานได้ครับงั้นพอกรดยูริกสูงขึ้นเนี่ยครับมันจะไปสะสมอยู่ตามข้อทำให้มีอาการปวดขึ้นมา งั้นถ้าเราจะลดอาการของกรดยูริกนะครับตัวเอนไซม์นี้ช่วยได้นะครับเอนไซม์จะทำหน้าที่ในการลดการอักเสบนะครับบริเวณข้อต่างๆนะครับสองนะครับไปช่วยลดผลึกนะครับที่ไปเกาะอยู่ตามข้อเหล่านั้นนะครับสามช่วยในการกำจัดกรดยูริกส่วนเกินในร่างกายออกได้นะครับฉะนั้นในองค์รวมแล้วเนี่ยเขาถึงช่วยได้ทั้งในแง่ของคนที่มีข้ออักเสบจากโรคเกาต์และข้ออักเสบจากโรคทั่วไปได้ครับมีตัวอย่างผลงานวิจัยครับของดรอานนท์เรนชอในประเทศอังกฤษครับศึกษาในผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์และรูมาตอยด์นะครับห้าร้อยกว่าคนครับพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในโรคเหล่านี้ดีขึ้นโดยการใช้เอนไซม์บำบัดครับ
พนัสพิพัฒน์รังสรรค์ครับ
ค่ะอายุเท่าไหร่ละคะพี่พนัท
ห้าสิบปีครับ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่สบายหนักเหมือนกัน
ครับ
เป็นอะไรบ้างคะพี่
เป็นโรคเกาต์ครับ
เป็นมา
เป็นมาสิบปีครับ
ถึงขั้นไหนคะหนักมากไหม
บวมที่ข้อเท้าทุกลักษณะครับที่มันจะบวมของข้อเท้า
อืม ค่ะ
แล้วปวดมาที่น่อง
อืม
ตึงที่เส้น
แล้วก่อนเริ่มแรกเลยที่พี่พี่พนัทรู้ตัวว่าเป็นอะไปรู้ได้ยังไงคะเกิดอาการอะไรขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้ว
คือทำงานอยู่แล้วรู้สึกปวดที่หัวแม่โป้งข้างขวาก่อน
อืม
แล้วบวมแดง
ค่ะ
เดินไม่ได้ไม่กี่วันครับ
อืม
แดงมากแล้วเดินไม่ได้เลย
แล้วพี่ทำยังไงตอนนั้น
ก็
แรกๆเลย
ไปหาหมอที่คลินิกที่กรุงเทพครับทานยาของเขาก็หายพอหายประมาณสักหนึ่งเดือนมันสลับมาอีกข้างหนึ่ง
อืมตอนนั้นหมอเขาบอกเป็นเกาต์เลยไหม
แล้วก็เป็นต่อ บอกครับ
เฉียบพลันหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะหรือเป็นแบบไหน
เฉียบพลันฮะ
อืมตอนแรกเริ่มที่ข้างขวาก่อน
ข้างขวา
หายไปเดือนหนึ่งก็มาข้างซ้าย
มาข้างซ้าย
แล้วปวดเหมือนเดิมไหมปวดมากกว่าเดิมไหมคะตอนนั้น
ปวดเท่าๆกันคือต้องเดินข้างเดียวใช้ไม้เท้าค้ำ
แล้วมันส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตดำเนินงานของพี่ในตอนนั้นไหมคะ
คือจากเคยเปิด ดำเนินงานกิจการทุกวันเราต้อง สามวันปิดสี่วันปิด
อืม
สองวันปิดปิดเป็นกิจวัตรจนเรียกว่างานที่เราทำนี่ชะงักเลย สอหาคลินิกหรือหมอหรือโรงพยาบาลที่ว่ารักษาได้ทุกที่เราไปหมด
ไปที่ไหนมาบ้างพี่
ก็โรงพยาบาลเอกชนที่มีชื่อเสียง
อืม
แพทย์แผนทางเลือกทั้งจีนและไทย
ทุกอย่างลองมาหมดแล้ว
ทุกอย่างลองมาหมดแล้ว
เคยยาหมอยาเม็ดยาอะไรอย่างเงี้ยเคยทานมาบ้างไหม
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ทุกอย่าง
แล้วอาการมันหนักสุดๆเลยตอนไหนคะพี่พนัส
เข้าไปที่เก้ากับบวมข้อเท้าทั้งนอกทั้งใน ข้อเท้าตะตุ่ม
รู้สึก อืม
ตะตุ่มนอกตะตุ่มใน
อ๋อค่ะ
บวมแดงจน เดินไม่ได้ต้องนอนอย่างเดียว
ช่วงนั้นนอนอย่างเดียวเลย
นอนอย่างเดียวฮะ
แล้วเราได้ไปหาคุณหมอเพิ่มไหมอะคะ
ก็ไปฮะ แต่ท่านี้เป็นการฉีดยาแทน ฉีดจนหมอบอกว่าเราอาจจะต้องเพิ่มให้มันแรงขึ้น
อืม
ก็ทดลองอยู่สักพักหนึ่ง
ค่ะ
ก็เริ่มดื้อยาอีก หมอบอกต้องเพิ่มอีก ผมก็ไปตรวจโรงพยาบาลอีกเที่ยวหนึ่ง หมอบอกว่าคุณกินยาและฉีดยาจนค่าไตเพิ่ม ให้
ตอนนั้นเราค่าไตอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่พนัส
หนึ่งจุดสาม
หมอบอกว่าถ้าถึงเท่าไหร่
สองครับ
ถึงสองต้องฟอก
แค่สองเขาก็บอกว่าคุณจะต้องมาฟอกไตแล้ว
อืม
ตอนนั้นแย่มากๆฮะ แย่ขนาดเรียกว่าน้ำหนักลดมาเป็นสิบกิโล
อืม
เพราะวิตกจริตมากว่าเราจะต้องเป็นโรคไตหรือเปล่า
แล้วตอนนั้นก็ยังเดินไม่ค่อยจะได้
เดินไม่ได้เลยฮะ เดินไม่ได้เลย ต้องใช้โต๊ะช่วยเดินเหมือนหกขา
เคยเคยถึงขั้นแบบนอนร้องไห้หมดหวังหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
โอ้โห แน่นอนครับ ท้อท้อสุดใจเลยครับ ตอนนั้น
อืม
ว่า ทำไมมันต้องมาเกิดกับเรา มันเป็นที่เรื่องที่ทรมานมากเลย
อืมกลัวพิการกลัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
กลัวพิการฮะ แล้วกลัวเป็นโรคไตด้วย
อืม แล้วพี่หาทางออกยังไงอะคะตอนนั้น
ก็ผมดูจากโทรทัศน์เกี่ยวกับเรื่องเอนไซม์ขึ้นมา ก็ว่ามันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อว่ามันจะหายจริงเหรอ ผมก็ให้พี่สาวที่เป็นเภสัชอยู่ ติดต่อดู ซึ่งพี่สาวก็ติดต่อไปแล้ว แต่ไม่เป็นที่พอใจของเขา ผมก็เลยหยุดติดต่อไป
อืม
หันมากลับทานยาเคมีอีกครั้งหนึ่ง มันเจ็บปวดจนอาการเรียกว่าวิตกจริตน่ะ คือมันไม่ไหวแล้วสำหรับว่าคนเป็นเกามาสิบปี
อืม
คือทานยาฉีดยามายังไง มันก็ไม่รู้จักหาย
อืม
ผมก็เลย ให้พี่สาวที่เป็นเภสัชลองโทรไปอีก เพื่ออยากทดลองเอนไซม์ตัวนี้ว่าเป็นจริงอย่างที่เขาคิดไหม
อืม
ในเมื่อผมว่าไม่มีทางเลือกแล้วผมขอลองดู
อืม
ผลตอบรับมาดีเกินคาด ผมทานไป สองอาทิตย์จากอาการที่เจ็บปวดมันเริ่มทุเลาขึ้น เริ่มยุบและอาการบวมเส้นหายขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
อาการมันทุเลาขึ้น จากเดินไม่ได้ลุกขึ้นมาเดินได้ แต่ไม่ไม่ถึงกับคล่องตัวแต่สามารถเดินได้
อืม
จากเคยที่ต้องใช้โต๊ะเป็นเครื่องค้ำยัน เรายืนขึ้นมาแล้วเดินได้เลย โดยที่ว่ากระเพกนิดหน่อย แล้วก็แปลกใจเหมือนกันว่า มันจะเกี่ยวกับเอนไซม์นี่ด้วยหรือเปล่า
แต่ตอนนั้นทานอย่างอื่นผสมด้วยไหมคะหรือว่า
ไม่มีเลยครับหยุดยามาเคมีทุกอย่าง หันมา ตัวเอนไซม์อย่างเดียว
ได้ผลเป็นที่น่าพอใจเนาะ
เกินร้อยครับ
บอกใครไหมตอนนั้น
อืมบอกแม่ครับ
อืม
แล้วก็บอกคนรอบข้างเขาก็บอกว่าเหลือเชื่อ ปฏิกิริยาตอบกลับรู้สึกว่ามีแรงคือตื่นเช้ามาไม่มีอาการงงเซ
อื ม
ตื่นมาปลอดโปร่ง
คนรอบๆข้างทักพี่พนัสไหมคะ
ทักครับ
ทักเขาเขาทักว่ายังไงบ้างคะพี่
หน้าใสขึ้น
อืม
แข็งแรง แล้วมีคนข้างเคียงที่ว่าพาผมไป รักษาอยู่ทุกวันก็บอกโอ้เกิดใหม่แล้วนี่
อืมแล้วตอนนี้การทำงานการใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ปกติ
ราบรื่น
ทำงานได้ทุกอย่างราบรื่นไม่มีปัญหา
อาการของปวดขายังกลับมาอยู่ไหมคะพี่
ไม่มีเลยครับสำหรับคนที่จะเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคผมก็มีเป็นกำลังใจให้แต่อย่าลืมว่าเงินสามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ซื้อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่ได้นะครับ ดูแลร่างกายด้วยนะครับ
วันนี้คุณผู้ชมห้องสมุดสุขภาพของเราอยากจะเน้นเรื่องของอาการปวดข้อกับพี่วิลลี่แล้วเอนไซม์มันเข้าไปช่วยยังไงได้บ้าง
อืม ครับ มีวารสารทางการแพทย์ที่ชื่อว่า Phytomedicine ปี สองพันสอง ฉบับที่ เก้า ครับ จากประเทศอังกฤษครับคุณลิซ่าครับ เอาคนมา หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ให้กินเอนไซม์เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน ปรากฏว่าอาการปวดเข่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับ จนมีนัยสำคัญทางสถิติครับ กับวารสารที่ชื่อว่า The Journal of Preventive Medicine สองพันหนึ่ง ของประเทศโรมาเนียครับ เรื่องการใช้เอนไซม์กับผู้ป่วยโรคไขข้อและรูมาตอยด์จากการศึกษาเนี่ยนะครับก็พบว่าผู้ป่วยเมื่อได้รับเอนไซม์แล้วเนี่ยอาการของโรคลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเช่นกันครับครับ
พี่วิลลี่คะมีเคล็ดลับสุขภาพอะไรในแบบฉบับพี่วิลลี่ที่อยากจะแบ่งปันคุณผู้ชมไหมคะ
ผมอยากจะบอกว่าผมอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมรู้ครับว่ามันทั้งเจ็บทั้งปวด แล้วก็ไม่มีใครมาเจ็บมาปวดกับท่าน ผมรู้ครับว่ามันทรมานขนาดไหน เวลาจะไปเข้าห้องน้ำทีก็ต้องกวนให้เพื่อนเนี่ยอุ้มไปขี่หลังกันไปนั่งร้องไห้คนเดียวถามว่าเป็นเพราะอะไร ลมมันพัดมาเพียงแค่ลมพัดมาโดน ยังปวดขนาดนั้นหลายหลายคนก็บอกว่าทำไมเป็นคนขี้หงุดหงิด ทำไมจู้จี้จุกจิก ทำไมโวยวายตลอดเวลาเพราะมันไม่มีใครที่มาปวดมาเจ็บแบบคุณไงครับคุณปวดคุณเจ็บอยู่คนเดียว เรื่องนี้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าผมเข้าใจและผมขอเป็นกำลังใจให้ แน่นอนครับ สิ่งที่มันขาดไปในชีวิต มันคือความอิสระ ต่อจากนี้ไปคุณจะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่คุณจะรู้สึกในใจครับว่าผมเป็นภาระให้กับใครหรือเปล่า ฉันไปรบกวนคนนู้นคนนี้หรือเปล่าฉันจะไปเข้าห้องน้ำทีฉันอั้นไว้ก่อนได้ไหมเพราะว่าฉันต้องเรียกคนนู้นคนนี้มาช่วยพยุงฉันไป สิ่งเหล่านี้ มันอยู่ในใจของคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังปวดกำลังเจ็บกำลังทรมานอยู่เพียงคนเดียว แล้วคุณก็พยายามจะหาวิธีการแก้วิธีการรักษาวิธีการกำจัดความเจ็บปวดนี้ให้มันหายออกไป เอาเข็มฉีดยา ฉีดสเตียรอยด์เข้าไปในข้อของคุณ เพื่อให้คุณหายเจ็บ หายปวด ให้มันทุเลาลงบ้างสักนิดหนึ่งก็ยังดี ทั้งๆที่คุณรู้ครับว่าผลของสเตียรอยด์เนี่ย มันทำให้ตับไตคุณเสียแน่ๆแต่คุณก็ยอมเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่มีทางเลือกแล้ววันนี้สิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดก็คือเอาข้อมูลทั้งหมดเอาสถิติทั้งหมดที่ถูกวิจัยมาเรียบร้อยแล้วมานำเสนอให้คุณผู้ชมทางบ้าน จะรอช้าทำไมครับ จะลังเลทำไมครับจะทนปวดแบบนี้อยู่ทำไม จะปล่อยให้มันลุกลามจนวันหนึ่งเราอาจจะต้องตัดอวัยวะนั้นทิ้งเพราะเราทนไม่ไหวหรือเปล่า อย่าปล่อยให้ข้อมูลที่ผมพยายามนำเสนออยู่ในวันนี้ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับ ถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆไอ้ความเจ็บปวดพวกนี้มันไม่หายไปหรอกครับ อย่าปิดโอกาสตัวเองนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ อย่าปิดประตูนั้นครับเปิดโอกาสที่จะกลับมาเป็นคนเดิมที่เราอยากเป็น
ใช่แล้ว เพราะว่าเราอยากเห็นคุณสุขภาพดีด้วยเอนไซม์นั่นเองนะคะ
ครับ
สามารถฟื้นฟูแล้วก็ดูแลสุขภาพคุณได้จริง ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ แล้วก็กำลังใจที่มีให้กับคุณผู้ชมที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพอยู่ในขณะนี้ขอบคุณพี่วิลลี่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ